สวัสดีครับผมเพชรสยามน้ำดื่มทีเทวอเตอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวย จ.ภัทริยา
อยู่ที่
สุรินทร์ครับ
ก็อยู่ที่เดิม มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมไฟต์นี้
ก็เพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
20 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60 61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอปีใหม่ เคยต่อยปีใหม่ไหม
ครับ ยังเลยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์
เขาก็มีทุกลูกครับ
อ่ะวันนี้มาเจอปีใหม่นะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ชกตามสไตล์เรา
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับพี่โปเยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็เสมอมาครับ
เสมอมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
122ครับ
122วันนี้ต่อย123เนาะ
ครับผม
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินนิดหน่อยครับ 0.4 .5
ประมาณ นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครนะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ก็ 4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่าไฟครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก FC เพชรสยามทุกคนด้วยครับวันนี้ จะเอาชนะกลับค่ายให้ได้ครับผม
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค